Welcome to Talk and Travel Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย อี พี นี้พบกับผมพิสิษฐ์สารนิน คนเดิมเพิ่มเติมคือน่ารักขึ้นครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับผมพิสิษฐ์สารนินหรือว่าบีมอีกแล้วนะครับ ใน Talk and Travel อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้า แล้วก็เป็น อี พี สุดท้ายที่จะพบกับผมแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน กับ อี พี ที่แล้วสนุกกันไหมครับ ส่วน อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไหนมารับฟังกันได้เลยครับ อี พี ก่อนหน้านี้ผมพาทุกคนไปเที่ยวทะเล แล้วก็สถานที่อื่นๆในชลบุรีกันเยอะมากๆเลยนะครับ อี พี นี้ผมก็จะพาทุกคนไปสัมผัสและรู้ถึงประเพณีต่างๆในจังหวัดชลบุรี ที่แต่ละปีเนี่ยทั้งสนุกและตื่นเต้นมากๆเลย ถ้าอยากฟังแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ ซึ่งประเพณีแรกก็คือประเพณีวิ่งควาย จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นประเพณีวิ่งควายที่จัดเป็นประจำทุกปีในเดือนตุลาคม วันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน เป็นประเพณีที่เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่บรรพชนจนถึงปัจจุบันครับ เพื่อเป็นการทำขวัญควายและให้ควายได้พักผ่อนจากงานในท้องนา เพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อที่ว่า หากปีใดไม่มีการวิ่งควาย ปีนั้นควายจะเป็นโรคระบาด เพื่อแสดงรู้คุณต่อควาย ซึ่งเป็นสัตว์ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพทำนา และเพื่อให้ชาวนามาพบปะสังสรรค์กัน ส่วนใหญ่จัดงานในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี และอำเภอบ้านบึง เดิมทีมีแต่คนท้องถิ่นที่รู้จัก แต่ในปัจจุบันประเพณีวิ่งควาย เป็นประเพณีประจำจังหวัดชลบุรีที่โด่งดัง เป็นที่รู้จักกันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ ประเพณีต่อไปก็คือวันไหลพัทยา นาเกลือ และงานกองข้าวนาเกลือ จัดงานในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เดือนเมษายนของทุกปี ณ บริเวณสวนสาธารณะ ลานโพนาเกลือ และวัดชัยมงคลพัทยาใต้ โดยมีกิจกรรมต่างๆ เช่น พิธีรดน้ำดำหัว ขบวนแห่วันไหล การสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานของประชาชน และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เป็นเทศกาลสงกรานต์สุดแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร เพราะจัดขึ้นช้ากว่าพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ โดยกำหนดให้จัดขึ้น หนึ่งสัปดาห์หลังจากเทศกาลสงกรานต์ปกติ ทำให้ประชาชนทั่วไปที่ยังไม่เต็มอิ่มกับเทศกาลสงกรานต์ สามารถเลือกที่จะเดินทางมาร่วมเทศกาลสุดสนุกที่พัทยากันต่อได้อย่างไม่เคอะเขินครับ ประเพณีต่อมาก็ยังเกี่ยวกับสงกรานต์นะครับ นั่นก็คือสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าว ซึ่งเป็นประเพณีอันเก่าแก่ของชาวเมืองชลบุรี ปัจจุบันที่อำเภอศรีราชาก็ยังคงรักษาประเพณีไว้อยู่ โดยจัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน เพื่อเป็นการบวงสรวงเทพเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองมาตลอดปี กิจกรรมของงานประกอบด้วย การจัดขบวนแห่ที่นำโดยกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ และหน่วยงานต่างๆที่แต่งกายด้วยชุดไทย เข้าร่วมขบวนพิธีบวงสรวง และเส้นสังเวยผี การสาธิตประเพณีกองข้าว การละเล่นพื้นบ้าน การสาธิตและจำหน่ายขนมพื้นบ้าน อาหารพื้นเมืองครับ งานประเพณีสุดท้ายที่ผมจะมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือ ประเพณีก่อพระทรายวันไหล ซึ่งเป็นงานที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุข จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เมษายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และการละเล่นพื้นบ้านอันดีงามของชาวบางแสนให้คงอยู่ และเป็นที่รู้จักแพร่หลายตลอดไป โดยเทศบาลร่วมกับบริษัทห้างร้านภาคเอกชน และหน่วยงานของรัฐในเขตเทศบาล ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีอันยิ่งใหญ่นี้ ณ บริเวณชายหาดบางแสน กิจกรรมในงานประกอบด้วย การประกวดก่อพระเจดีย์ทราย การทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระพุทธรูป การละเล่นพื้นบ้าน รดน้ำสงกรานต์ ตลอดจนการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเช่น การแข่งขันชักเย่อ การแข่งขันกินข้าวหลาม การแข่งขันแกะหอยนางรม การแข่งขันวิ่งเปรี้ยว และการแข่งขันตะกร้อรอดห่วงครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ อาจจะไม่ใช่การนำเสนอหรือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นการแนะนำถึงกิจกรรมที่อยากให้ทุกคนได้เข้าร่วม เพื่อความสนุกสนาน และยังทำให้เราได้ใกล้ชิดกับคนในพื้นที่มากขึ้นอีกด้วย สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ผมดำเนินรายการ อี พี สุดท้าย ผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวชลบุรีแล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่ารู้สึกกันยังไงที่ได้ไปเที่ยวชลบุรี สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะพบกับใครก็รอติดตามนะครับ สวัสดีครับ